เป็นอะไรอ่ะหน้างอเชียว นี่เป็นอะไร
ถ้าคิดจะมีคนอื่นก็อย่ามาอยู่กับฉัน
เมื่อมีฉันอยู่โปรดรู้อย่าละอายใจ สิ่งอื่นรับไว้แต่เรื่องมีใครซ่อนไว้ไม่ยอม คิดให้ทวนทียามลำบากมีใครบ้างนอนกล่อม เจ็บไข้ได้ป่วยภายพร้อมมีหน้าในยอมมาดูแล อย่าคิดไม่ซื่อดื้อรั้นให้ปัญหามี รู้แล้วอย่างนี้ป้องกันไว้ดีกว่าคอยตามแก้ หากในหัวใจยังสัมผัสได้ถึงคำว่าแก สิ่งใดทำไปแล้วแย่ อย่าแส่อย่าสร้างขึ้น มา ยากดี มีจนยังไง สิ่งเป็นปัจจัยในชีวิตค่อยคิดค่อยหา แต่คู่ครองมีแล้วไม่อยากเลิกรา ไม่อยากเปลี่ยนเหมือนเสื้อผ้าเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้าคนแล้วคนเล่า เมื่อมีฉันอยู่ อย่าเจ้าชู้ให้เห็น เรื่องนี้ขอเน้น อย่าให้เห็นเช่นผู้คนอื่นเขา ประคับประคองปรองดองของรักอยู่กันจนเฒ่า เป็นเยี่ยงอย่างให้ลูกเต้ายึดสองเราเป็นบรรทัดฐาน ยากดี มีจนยังไง สิ่งเป็นปัจจัยในชีวิตค่อยคิดค่อยหา แต่คู่ครองมีแล้วไม่อยากเลิกรา ไม่อยากเปลี่ยนเหมือนเสื้อผ้าเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้าคนแล้วคนเล่า เมื่อมีฉันอยู่ อย่าเจ้าชู้ให้เห็น เรื่องนี้ขอเน้น อย่าให้เห็นเช่นคู่คนอื่นเขา ประคับประคองปรองดองของรักอยู่กันจนเฒ่า เป็นเยี่ยงอย่างให้ลูกเต้ายึดสองเราเป็นบรรทัดฐาน
แบมไม่ต้องห่วงนะเรื่องแฟนเราเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ ยังไงเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ตามมาพ่อรักถึงที่นี่เลยเหรอ ฮะ แกเป็นใคร รักกันมากใช่ไหม รักกันมากก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไป
เดี๋ยวค่ะ หนูน้องพี่เขาค่ะ
แล้วมาทำไม
หนูมาปรึกษาแฟนหนูไม่ติดต่อกลับมาเลยค่ะ
โกหก
เรื่องจริงค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่ทีแรก
ก็ ก็เขาพยายามจะบอกแล้วไง แต่ตัวเองไม่ฟังเขาอะ แบมแบมกลับไปก่อนนะ เดี๋ยววันนี้พี่เคลียร์ให้
งั้น เขาขอโทษนะ
ขอโทษเหรอ
ขอโทษนะ ดีกันนะ
ไม่
ดีกันนะ
ก็ได้ แต่ว่า
จะดีเหรอ
เฮ้ย